ทำไมไม่มีขนม
มีไงป๋าเก็บอยู่ตรงนู้นไง
นี่ไว้นี่ก่อน
พอถ้าแกะหนมกินน่ะบีมกินไม่หมดหรอก
อ่ะมาต่อไป อันนี้นะ
ซูเปอร์ฮีโร่
เรามาดูกัน
กัปตันอเมริกา
เรามาดูแพนด้ากันนะคะข้างในจะเป็นอะไร ว้าวนี่น่ารักอ่ะ ไดโนเสาร์น้อย
อู้ไดโนเสาร์จิ๋ว
เห็นไหม
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้แม่บีกับน้องบีมเรามาจะมาทำอะไรกันครับ
รีวิวไข่
ไหนเทออกมาสิ
นี่ไข่ราคาถูกนะไข่ ซื้อมาสิบใบ โอ้โห
เฮ้ ยโอ้โห
สิบใบ
มีรูปอะไรมั้งเนี่ย
โอ
มีรถ
้
มีตุ๊กแบน
ไหนตัวอะไร
ไม่ต้องเสียเวลาแกะเลย
มีรถ
แกะอันไหนชูให้เพื่อนดูก่อนแล้วก็แกะ
ที่โปเกมอน
โปเกมอนปิกาจู
อ้าวจะแกะอันไหนก่อนน้องบีม
แกะอะไรครับ
เกมอน
อ่าแกะโปเกมอนอันนี้เก็บ
โปเกมอนเหรอ อ่าอันนี้วางไว้ตรงนี้
ไว้ข้างๆก่อนอ่ามาแกะโปเกมอน
อันนี้นะ
อันนี้นะคะโปเกมอนน้องบีมเขาจะแกะก่อนปิกาจู เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะข้างในเป็นอะไร
แกะเลย
นี่ออกแล้ว ใช้เล็บนี้ได้เลย
ของเล่นอะไรเอ่ยดูสิ
อะไรเอ่ย
ไหน
พนาม
อะไรอ่ะ อ่านี่เห็นแล้วอ่ะเหมือนไดโนเสาร์ อ่านี่ไอ้ทั่วเป็น
ซ้อนไปไหนแล้วอ่ะ
ช็อกโกแลตอ่ะ
อ๋อ ขนมปัง อ้าวมาเลยเดี๋ยวเรามาแกะลูกต่อไป
เงินขึ้นมาทำไม
เงินเขาบอกอยากมีส่วนร่วมด้วย
อ่า แกะของเล่นเลย
นี่ พับพับพับพาม
เฮ้ยตัวการ์ตูน
อุลตร้าแมนแท
เอออุลตร้าแมนเกี่ยวอะเออ
อ่าตัวสีเหลืองเลยอ่าเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะ
นี่อุลตร้าแมนอยู่กับไดโนเสาร์
ไม่หัว
อันนี้เป็นเด็กผู้หญิง girl อย่ามาแกะกันนะคะ
แกะเลย
นี่ อ๋อ อันนี้ก็เป็นของเล่นเหมือนกัน
อะไรอะตัวอะไร
อุลตร้าแมนนะเป็นตัวสีเขียว
อ๋อ
นี่ เรามาแกะเหมือนกัน
ตุตุ
อันนี้แกะง่าย
อ้าวเครื่องบิ
เครื่องบิน
น เครื่องบินลำจิ๋ว ไป นี่ลูกที่สี่ไปแล้ว
เหม็น
ลูกที่สี่ไปแล้วนะครับ
ไม่ตามเหม็นนะ
เหม็นปากไปถึงนี่ นี่ต่อไปเอาเลย
นี่
ตัวการ์ตูนอะไรไม่รู้อันนี้
เรามาดูกัน
หมี หมีน้ำเขาก็มี
อ่า น้องบีมแกะ อะไรอ่ะ
รถ เต่าทองเหรอ
โอ้
อะไรอะบีม
เต่าทอง
เต่าทอง
สีสอนทำไมไม่มีขนม
มีไงป๋าเก็บอยู่ตรงนู้นไง
นี่ไว้นี่ก่อน
พอถ้าแกะหนมกินน่ะบีมกินไม่หมดหรอกตั้งสิบใบ
นี่ น้องบีมเอาตัวไหนครับ แกะอะไรดีอันนี้รูปรถน้องบีมเขาจะแกะอันนี้นะคะ นี่เรามาดูกันข้างในจะได้ของเล่นอะไร ว้าว โอ้โหน้องบีมดูสิอะไรอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อย หยิบออกมาสิ
คนบินอีกแล้ว
โอ้โหเครื่องบินอีกแล้วครับนี่แต่อันนี้เป็นลำสี
เป็นของ
โอ
แดง
ผู้ชาย
้เครื่องบิน
เขียว
เป็นของผู้หญิง
สวยอ่าเรียงไว้เรียงไว้ของเล่นเรียงไว้ตรงนี้อ่า
เอาตัวไหนต่อครับลูกเอาตัวไหนเอาตัวไหน มีตัวไหน หมีเหรออ่ามา น้องบีมจะแกะหมีแพนด้า
แพนด้าเขาว่าน่ารัก
นี่นะคะหมีแพนด้า
เป็นดอกเขาบอกว่ารัก
อยากจะทักอยากจะเห็น
เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก
อยากจะรักก็อยากจะรัก
อยากรักก็อยากรัก
นี่ น้องบีมดูสิมาดูแพนด้ากันนะคะข้างในจะเป็นอะไร ว้าวนี่น่ารักอ่ะ ไดโนเสาร์น้อย
อู้ไดโนเสาร์จิ๋ว
เห็นไหม โต๊ะสีขาวเหรอเดี๋ยวแม่กินเอง
อย่า ฟึบฟึบฟึบอืมไดโนเสาร์
อ่าโมอยู่กันตรงนี้
อ้าวเหลืออีกสามใบตอนนี้
บีมเอาอันไหนดีครับ ซูเปอร์แมนไหมสไปเดอร์แมน ซูเปอร์แมน นี่
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์ฮีโร่ อ้าวมาแกะกันเลย
ฟึบ
อุ้ย
อะไรอะ
นกหวีด
อ๋อได้นกหวีด นั่นไงอ่า
อ่ะมาต่อไป อย่างนี้นะ
ซูเปอร์ฮีโร่
เรามาดูกัน
กัปตันอเมริกา
นี่ เนี่ย
ไม่จากจากที่
อะไรเอ่ย
อ้าวนี่ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยต้องหาชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งเพราะเขามีมาให้ครึ่งเดียว
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
อ้าวหมดแล้วลูกที่สิบของเรา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไร
ไอ้ใจอ่ะ
อ้าว
ดูกันเลย
ชวาบบัมบัม
ไป
แมลง
แมลง
จักรจันทร์ใช่ป่ะ
แมลงสาบขอก่อนนิดนึง
จักรจันทร์ รถจักรจันทร์
ไม่จากขอก่อนนิดนึง
นี่ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูของเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าได้อะไรบ้างนี่ชิ้นที่หนึ่งเป็นจักรจันทร์เป็นรถจักรจันทร์
เป็นรถจักรจักร
นี่เนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่าใส่ให้อันนี้
ให้ป๊าป๊าถ่ายก่อน
นี่นกหวีดนกหวีด
น้ำขา
อ่าไป นี่เป็นรถโลมา มีโลมามาครึ่งเดียวนะเดี๋ยวเราต้องหาอีกครึ่งหนึ่งนี่
ช้อน
รถไดโนเสาร์
ไม่
โอ้โหรถไดโนเสาร์
ยังไม่ถ่ายนะ
เต่าทองนี่เต่าทอง รถเต่าทอง มันเป็นเครื่องบินนะครับเครื่องบิน นี่
ต้องพูดให้รู้เรื่อง น้องบีม
อันนี้ก็เป็นเครื่องบินนะเครื่องบินอีกลำหนึ่งนี่เครื่องบิน นี่
แล้วช้อนไปไหนแล้ว
นี่ตัวนี้อะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้
ตาแมน
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนสีเหลือง นี่ นี่เป็นไดโนเสาร์น้อยอันนี้ใครถูก สิบใบน้องบีมก็แกะออกมาหมดแล้วนะส่วน
นี่เขาจะชอบอันนี้สุดเลยรู้สึก
นกหวีดส่วนตัวขนมป้าป๋าแกกินอันเดียวนะเพราะกินไม่หมดหรอกอืมเยอะเยอะ สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครั
บ๊ายบายค่ะ
บ